คุณเคยอยากรวยทางลัดจนยอมแลกทุกอย่างในชีวิตไหมครับ แม้กระทั่งการเลี้ยงดูวิญญาณเด็กที่หิวโหยไว้ในบ้านตัวเอง เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณนนท์ครับคุณผู้ฟัง นนท์พ่อค้าหนุ่มผู้สิ้นหวัง เล่าให้ผมฟังด้วยเสียงสั่นเครือว่า ธุรกิจร้านอาหารของเขากำลังจะเจ๊ง มีหนี้สินล้นพ้นตัว เขาได้ยินกิตติศัพท์เรื่องกุมารทองของอาจารย์เขมรท่านหนึ่ง ว่ากันว่า เหียนและให้โชคลาภเร็วทันใจ แต่ต้องเลี้ยงดูให้ดี นนท์ตัดสินใจเดินทางไปรับกุมารทองตนนั้นมาบูชาที่บ้าน รูปปั้นกุมารทำจากดินเจ็ดป่าช้า ผสมกระดูกเด็กตายโหง ผิวของรูปปั้นหยาบกร้านสีดำสนิท ลงอักขระสีแดงเลือดหมู ใบหน้าของกุมารไม่ได้ดูน่ารักจิ้มลิ้มเหมือนตุ๊กตาทั่วไป แต่ปั้นออกมาให้ดูดุดัน แย่เขี้ยว และดวงตาปูดโปนน่ากลัว อาจารย์กำชับว่า ห้ามลิ้มถวายน้ำแดงและขนมหวานเด็ดขาด และห้ามผิดสัจจะที่ให้ไว้ ไม่งั้นของจะเข้าตัว คืนแรกที่ภาคกลับมา นนท์จัดที่ทางให้อยู่บนหิ้งมุมห้อง เขาจุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่ และถวายน้ำแดงแก้วใหญ่ไว้ให้ คืนนั้น นนท์ฝันเห็นเด็กผู้ชายตัวดำเมี่ยมมายืนปลายเตียง เด็กคนนั้นไม่มีเสื้อผ้าใส่ พุงโร และมีรอยแผลตามตัว ยืนจ้องหน้านิ่ง ๆ แล้วแสะยิ้ม เห็นฟันซี่แหลมคม ตื่นเช้ามา น้ำแดงในแก้วพร่องไปเกือบหมด ทั้งที่ไม่มีมด หลังจากนั้นกิจการร้านอาหารของนนท์ก็ขายดีเป็นเทน้ำเททา ลูกค้าหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย จนนนท์ตั้งตัวได้รวดเร็ว นนท์เริ่มหลงระเริงไปกับเงินทองและความสำเร็จที่ได้มา เขาเริ่มออกไปสังสรรค์ ดื่มเหล้าเมามายกลับบ้านดึกดื่น จนลืมเปลี่ยนน้ำแดงและขนมให้กุมารทองบนหิ้งหลายวัน คืนหนึ่ง นนท์กลับมาถึงบ้านด้วยความมึนเมา แล้วล้มตัวนอน กลางดึกเขารู้สึกหนักอึ้งที่หน้าอกเหมือนมีอะไรมาทับ พอลืมตาขึ้นมา ท่ามกลางความมืดสลัวจากแสงไฟถนน เขาเห็นร่างเล็กๆ นั่งยองๆอยู่บนหน้าอกของเขา มันไม่ใช่รูปปั้นดินเผาอีกต่อไป แต่เป็นเด็กจริงๆ ผิวหนังเหี่ยวย่นสีดำคล้ำ ติดกระดูก ส่งกลิ่นเหม็นสาบ เด็กคนนั้นนั่งเคี้ยวอะไรบางอย่างอยู่ในปาก เสียงดังแจ๊บแจ๊บ เลือดสีสดไหลย้อยลงมาจากมุมปาก หยดใส่เสื้อของนนท์ นนท์เพ่งมองสิ่งที่อยู่ในมือของเด็กผีด้วยความตกใจ มันคือนิ้วมือคนสดๆ ที่ถูกกัดแทะจนแหว่งวิ่นเห็นกระดูก นนท์สะดุ้งสุดตัว ผลักร่างนั้นกระเด็นตกเตียงแล้วรีบเปิดไฟ แต่พอไฟสว่าง ทุกอย่างก็ว่างเปล่า ไม่มีเด็กคนนั้นอยู่ นนท์รีบวิ่งไปดูที่หิ้งบูชา เห็นรูปปั้นกุมารทองตั้งอยู่ที่เดิม แต่ที่ปากของรูปปั้นมีคราบเลือดสดๆ เปื้อนอยู่จริงๆ และที่น่าสยอง คือแก้วน้ำแดงที่ถวายไว้กลายเป็นเลือดข้นๆ นนท์รีบเปลี่ยนของเซ่นไหว้และจุดธูปขอขมาด้วยความกลัว แต่อาการเฮี้ยนของกุมารทองเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ข้าวของในบ้านเริ่มเคลื่อนย้ายที่เองอย่างผิดปกติ ของเล่นเด็กที่นนท์ซื้อมาถวายกระจัดกระจายเกลื่อนพื้น บางคืนนนท์เห็นรอยเท้าเล็กๆ เปื้อนโคลนเดินไปทั่วบ้าน รอยเท้านั้นเดินขึ้นไปตามผนังห้องจนถึงฝ้าเพดาน นนท์เริ่มนอนไม่หลับ ร่างกายซูบผอมและขอบตาดำคล้ำ วันหนึ่งเขาตื่นมาพบว่าแขนขาตัวเองมีรอยฟันกัดเต็มไปหมด รอยกัดเล็กๆ ที่ฝังเขี้ยวลึกลงไปในเนื้อจนเลือดซิบ เหมือนถูกเด็กที่โมโหร้ายระบายอารมณ์ใส่ตอนหลับ นนท์ทนไม่ไหว ตัดสินใจเอาตุ๊กตากุมารไปทิ้งที่วัด เขาเอาใส่ถุงดำแล้วขับรถไปทิ้งไว้ที่ใต้ต้นโพใหญ่ ขับรถกลับมาบ้านด้วยความโล่งใจ คิดว่าจบเรื่องแล้ว แต่พอเปิดประตูห้องนอนเข้าไป เขาก็ต้องเข่าอ่อนทรุดลง รูปปั้นกุมารทององค์เดิมตั้งตระหง่านอยู่บนหัวเตียง สภาพรูปปั้นเปื้อนดินโคลนเหมือนเพิ่งตะเกียกตะกายกลับมา ดวงตาที่ปูดโปนของมันดูเหมือนจะถลนออกมาจ้องหน้าเขา มุมปากรูปปั้นบิดเบี้ยวสะแยะยิ้มกว้างกว่าเดิมจนน่ากลัว นนท์คว้าค้อนปอนมาทุบรูปปั้นนั้นให้แตกละเอียด เศษดินเผากระจายเกลื่อนห้อง เขาโกยใส่ถุงแล้วเอาไปเผาไฟ ควันดำพวยพุ่งขึ้นมาพร้อมกลิ่นเหม็นไหม้เหมือนเผาเนื้อ คืนนั้นนนท์นอนระแวงทั้งคืน มือกำมีดไว้แน่นไม่ยอมปล่อย ตี 3กว่าๆเขาได้ยินเสียงหัวเราะคิกคักดังมาจากในตู้เสื้อผ้า ประตูตู้ค่อยๆแง้มออกช้าๆ เผยให้เห็นความมืดภายใน มีดวงตาสีแดงคู่หนึ่งวาวโรจน์อยู่ในความมืดนั้น ร่างของเด็กผีค่อยๆ คลานออกมาจากตู้เสื้อผ้า แต่สภาพของมันเละเทะเหมือนถูกทุบจนร่างกายบิดเบี้ยว หัวกะโหลกยุบไปแถบหนึ่ง แขนขาหักพับผิดรูปทรง มันคลานลากตัวเข้ามาหานนท์ด้วยความอาฆาตแค้น นนท์เห็นไส้ไหลทะลักออกมาจากท้องลากไปกับพื้น มันกระโดดพุ่งเข้าใส่นนท์อย่างรวดเร็วเหมือนสัตว์ป่า กัดเข้าที่คอของนนท์จนเลือดพุ่งกระฉูดเลอะที่นอน นนท์ดิ้นทุรนทุรายพยายามดึงร่างนั้นออกแต่สู้แรงไม่ไหว แรงกัดของมันมหาศาลเหมือนกรามเหล็กที่ล็อกแน่น นนท์เหลือบไปเห็นเงาในกระจกที่สะท้อนภาพการต่อสู้ เงาของเด็กนั้นใหญ่โตทะมึนน่ากลัวเกินกว่าจะเป็นเด็ก มันคือกองกิเลสและวิญญาณบาปที่นนท์รับเข้ามาเลี้ยง นนท์สลบไปเพราะเสียเลือดมาก และตื่นมาอีกทีที่โรงพยาบาล ภรรยาของเขามาเจอแล้วรีบพาส่งหมอช่วยชีวิตไว้ทัน แต่แผลที่คอของนนท์กลายเป็นแผลเป็นน่าเกลียดขนาดใหญ่ หมอบอกว่าแผลติดเชื้อรุนแรง เกือบต้องตัดเนื้อทิ้ง หลังจากออกจากโรงพยาบาล นนท์รีบขายบ้านหลังนั้นทิ้ง เขาไม่กล้ากลับไปเหยียบที่นั่นอีกเลยแม้แต่ก้าวเดียว แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้น เพราะมันยังตามติดเขาอยู่ นนท์มักจะเห็นเงาเด็กวิ่งผ่านหางตาไปมาตลอดเวลา เวลาตักข้าวใส่ปาก เขาจะเห็นหนอนยั้วเยี้ยในจานข้าว หรือเห็นชิ้นเนื้อในจานกลายเป็นนิ้วมือคนสดๆ ทำให้เขากินอะไรไม่ลง จนร่างกายผอมแห้งเหลือแต่กระดูก ทุกคืนเขายังคงฝันร้าย เห็นเด็กคนเดิมมายืนปลายเตียง แต่คราวนี้เด็กคนนั้นตัวใหญ่ขึ้นและน่ากลัวขึ้น ผิวหนังหลุดลุ่ยจนเห็นกล้ามเนื้อแดงฉานเต้นตุบๆ มันบอกว่าจะอยู่กับพ่อตลอดไป ไม่ยอมไปไหน นนท์พยายามไปบวชพระเพื่อหนีเคราะห์กรรม แต่พอนั่งสมาธิเขาก็จะเห็นหน้ากุมารทองลอยมาหลอก รบกวนจิตใจจนไม่สามารถปฏิบัติธรรมได้อย่างสงบ หลวงพ่อบอกว่านนท์ไปรับเอาของต่ำที่มีอาถรรพ์แรงมา วิญญาณนี้ผูกพันด้วยสัญญาเลือดและตัณหาความโลภ ยากที่จะแก้ออกได้ง่ายๆ ต้องชดใช้กรรมไปจนกว่าจะหมด นนท์ต้องทนทุกข์ทรมานกับการถูกหลอกหลอนทุกวัน เขาเสียสติ คุ้มดีคุ้มร้าย ชอบนั่งคุยกับอากาศคนเดียว บางทีก็หยิบขนมกิน แล้วทำท่าเหมือนป้อนใครบางคน ผู้คนรอบข้างต่างพากันรังเกียจและหวาดกลัว เพื่อนฝูงที่เคยคบหาตอนรวยก็หนีหายไปจนหมดสิ้น เหลือเพียงตัวนนท์กับเงาของลูกบุญธรรมปีศาจ วันหนึ่ง นนท์ตัดสินใจกลับไปหาอาจารย์เขมรคนเดิม เพื่อขอให้อาจารย์ช่วยถอนของและเอากุมารคืนไป แต่พอไปถึงสำนักกลับพบเพียงซากปรักหักพัง ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าอาจารย์ตายไปนานแล้ว ตายเพราะของเข้าตัว ศพเน่าเฟะคาสำนักไม่มีใครรู้ นนท์ยืนอึ้งด้วยความสิ้นหวัง ทางรอดสุดท้ายดับวูบ เขาเดินโซซัดโซเซกลับมาที่รถเหมือนคนไร้วิญญาณ ระหว่างทางกลับฝนตกลงมาอย่างหนัก ฟ้าผ่าเปรี้ยงปร้าง นนท์มองกระจกหลัง เห็นกุมารทองนั่งที่เบาะหลัง มันนั่งนิ่งๆ จ้องมองเขาผ่านกระจกด้วยสายตาเย็นชา นนท์หัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่ง แล้วเหยียบคันเร่ง รถพุ่งชนเสาไฟฟ้าข้างทางอย่างจังเสียงดังสนั่น สภาพรถพังยับเยิน แต่นนท์กลับรอดตายมาได้อย่างปาฏิหาริย์ กู้ภัยที่มาช่วยบอกว่าเห็นเด็กผู้ชายยืนอยู่ข้างรถ ยืนมองร่างของนนท์ที่ติดอยู่ในซากรถ แล้วก็เดินหายไป นนท์ต้องกลายเป็นคนพิการ เดินไม่ได้ตลอดชีวิต ต้องนั่งรถเข็น และมีแผลเป็นที่คอ คอยเตือนใจ ทุกวันนี้เขายังคงเห็นกุมารทองวนเวียนอยู่รอบตัว บางครั้งมันก็มาเข็นรถเข็นให้เขาไปในที่มืดๆ หรือบางทีก็มานั่งทับขาเขาจนเจ็บปวดรวดร้าว นนท์บอกว่ามันคงรอเวลาให้เขาตายไปจริงๆ เพื่อที่จะได้พาวิญญาณเขาไปอยู่ด้วยกันในนรก เขาใช้ชีวิตอยู่กับความหวาดระแวง และทุกข์ทรมาน เงินทองที่เคยหามาได้ก็หมดไปกับค่ารักษาตัว กุมารทองที่หวังจะให้ช่วยสร้างฐานะ กลับทำลายทุกอย่าง มันกัดกินทั้งร่างกาย จิตใจ และอนาคตของเขาจนหมด ภาพของรูปปั้นดินเผาสีดำที่เปื้อนเลือดยังติดตา มันคือสัญลักษณ์ของความโลภที่ไม่รู้จักพอของมนุษย์ นนท์ฝากเรื่องนี้มาเล่าเพื่อระบายความอัดอั้นในใจ เขาบอกว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้ เขาจะยอมเจ๊ง ยอมเป็นคนล้มละลาย ดีกว่าต้องมาเลี้ยงดูปีศาจร้าย การเลี้ยงผีเพื่อให้ช่วยหาเงิน มันไม่มีอยู่จริงหรอก มันมีแต่การแลกเปลี่ยนที่โหดร้ายและไม่เป็นธรรม เราให้ข้าวมันกิน แต่มันจ้องจะกินเลือดเนื้อเราแทน คืนนี้ถ้านนท์หลับตาลง เขาก็คงเจอหน้ามันอีก หน้าของเด็กชายที่ปากฉีกกว้าง และมีเขี้ยวแหลม รอคอยที่จะป้อนเศษนิ้วมือให้เขากินในความฝัน และเสียงหัวเราะคิกคักที่ดังก้องอยู่ในโสตประสาท จะคอยหลอกหลอนเขาไปจนกว่าลมหายใจสุดท้ายจะมาถึง ใครที่คิดจะเลี้ยงกุมารทองหรือลูกกรอก ให้ดูนนท์ไว้ ว่าคุณพร้อมที่จะรับมือกับผลกระทบที่จะตามมาไหม พร้อมที่จะแลกวิญญาณและความสุขส่วนตัวหรือเปล่า เพราะเมื่อไหร่ที่คุณพามันเข้าบ้านแล้ว มันไม่ออกง่ายๆ มันจะยึดครองพื้นที่ทุกตารางนิ้วในบ้าน และในใจคุณ เปลี่ยนบ้านที่อบอุ่น ให้กลายเป็นบ้านผีสิงสุดสยอง และเปลี่ยนชีวิตคนปกติให้กลายเป็นท่ารับใช้ผี นนท์นั่งมองเหม่อออกไปนอกหน้าต่างรถเข็น เห็นเงาเล็กๆ วิ่งเล่นอยู่ที่สนามหญ้าหน้าบ้านพัก เงานั้นหยุดวิ่ง แล้วหันมาโบกมือเรียกนนท์ช้าๆ มือข้างหนึ่งถือแขนตุ๊กตาที่ฉีกขาดวิ่น อีกมือหนึ่งกวักเรียก พ่อจ๋า มาเล่นกันเถอะ นนท์หลับตาลง พร้อมกับน้ำตาที่ไหลพรากอาบแก้ม เขารู้ดีว่าหนีไม่พ้นและต้องชดใช้กรรมนี้ต่อไป ความสัมพันธ์พ่อลูกที่บิดเบี้ยวนี้จะคงอยู่ตลอดไป จนกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะดับสูญไปจากโลกนี้ แม้กระทั่งยามตื่น นนท์ก็ยังรู้สึกถึงสัมผัสเย็นๆ มือเล็กๆ ที่ลูบไล้ไปตามแขนขาที่ไร้ความรู้สึก และเสียงกระซิบที่ข้างหูว่า รักพ่อนะ รักพ่อที่สุด แต่น้ำเสียงนั้นกลับเย็นชาและเต็มไปด้วยความหิวกระหาย นนท์กลายเป็นร่างทรงที่มีชีวิตอยู่ เพื่อเลี้ยงดูมัน เลี้ยงดูความผิดพลาดในอดีตที่ตามมาหลอกหลอน อาหารมื้อเย็นวางอยู่ตรงหน้า แต่นนท์กินไม่ลง เพราะเขาเห็นเงาสะท้อนในช้อนส้อม เป็นหน้ากุมารกำลังอ้าปากกว้าง รอแย่งกินอาหารจากปากของเขา ทุกคำข้าวคือการแบ่งปันให้กับวิญญาณร้าย ชีวิตที่เหลืออยู่คือการรอคอยความตายอย่างช้าๆ เพื่อจะได้หลุดพ้นจากพันธนาการสยองขวัญนนี้เสียที หรือบางทีความตายอาจไม่ใช่จุดสิ้นสุดของเรื่องนี้ เขาอาจต้องไปเป็นบริวารรับใช้มันต่อในภพหน้า ชดใช้หนี้กรรมที่ติดค้างกันไว้อย่างไม่มีวันจุดสิ้น แววตาของนนท์ว่างเปล่าเหมือนคนตายทั้งเป็น ไม่มีประกายแห่งความหวังหรือความสุขหลงเหลือ มีเพียงความหวาดกลัวที่ฝังรากลึกถึงกระดูกดำ รอยยิ้มของกุมารทองคือฝันร้ายที่กลายเป็นจริง และเสียงหัวเราะของมันคือบทเพลงมรณะกล่องใจ นนท์หยิบรูปถ่ายเก่าๆ สมัยที่ยังไม่ได้เลี้ยงกุมารมาดู ใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสในรูปช่างดูห่างไกลเหลือเกิน เทียบกับใบหน้าในกระจกตอนนี้ที่ดูเหมือนศพเดินได้ เขาค่อยๆฉีกรูปนั้นทิ้ง ทีละชิ้นชิ้นอย่างช้าๆ เหมือนฉีกทำลายตัวตนในอดีตที่ไม่มีวันหวนคืน เศษกระดาษปลิวว่อนตกลงพื้น และมีมือที่มองไม่เห็นปัดเศษกระดาษเหล่านั้นเล่นไปมาอย่างสนุกสนาน นนท์มองดูการกระทำนั้นด้วยสายตาที่ด้านชา ยอมรับชะตากรรมของการเป็นพ่อตลอดกาล พ่อของผู้ที่ไม่ใช่มนุษย์ พ่อของความหายนะ และเรื่องราวของนนท์ก็จบลงตรงที่ความเงียบงันท่ามกลางเสียงหัวเราะของเด็กที่ไม่มีใครได้ยินนอกจากเขา เรื่องของนนท์สอนให้รู้ว่า ความโลภคือบ่อเกิดของหายนะ การหวังพึ่งอำนาจมืดอาจให้ผลดีในระยะสั้นๆ เท่านั้น แต่ผลที่ตามมาร้ายแรงเกินกว่าจะประเมินค่าได้ จงพอใจในสิ่งที่ตนมีและสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยสัมมาอาชีพ อย่าเอาชีวิตไปแลกกับสิ่งลี้ลับที่คุณควบคุมไม่ได้เลยครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม แชร์ หรือฝากรีวิวเล็กๆ ให้กำลังใจกันด้วย เจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านครับ